สบายดีทุกคน เมื่อนี้ก็เดี๋ยวฮันสิได้ไปอันหาสาปลานะ
กูน้อยอยู่
นี่ก็พัก กินกาแฟก่อน
ต้นไหนครับ
กินกาแฟแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปสาปลา
ถ้ามีมาเข้า
จะน้องได้กับไปตะขึ้น
หมอนึงบ่นะ
หมอนึง เออ ผมแม่นของเราเอามาป้าไว้นะ
อย่างนั้นแบบ
นี่ก็เป็นถ้ำห้วยติ๋วนะที่เราเคยมาอยู่ตะกี้แหละ
เอาน้องพักสักหน่อยก่อน แล้วก็
จ้าก็พอได้กินอยู่ได้เลย
หืม
จ้าก็พอได้กินอยู่ก็ที่อ่างเอาออกแหละ ปลาไปที่นี่กันได้ อันนี้ว่าได้เขาเอิ้นอ่างกอก
คือ
อันนี้อันนั้น
ทั้งหลุมเนี่ยมันจะเป็นเพิ่งกินเข้าไปนะ
เครื่องหินอะไรจะคืออันน่ะกอกยากกนี่
เห็นนะมันขึ้นมาแล้ว
เสียงไก่ป่าคัน
มา มันมานอนที่
คือเสียงไก่ป่าคันทั้งเทิงเนี่ยนะ
นี่ไม่ไป
ไก่ป่าลายเนาะแถวนี้เนาะ นี่นะ
อยู่ที่ที่
โอ้
คอยโม่คอยโม่ที่ห้องตีมาแล้ว
แต่ถ้าตั้งใจมายิงนะบ่เห็นนะ แต่คือเฮามานี่เฮาสิมาหาปลานี่มันคัน มันคันไกลๆนี่เลย
อยู่ไห
ในในนี่ได้
เดี๋ยวที่หานั่นนี่
เนี่ย
เออ
มันมีผักมันแม่งประมาณ
คือมาในนี้เมียม่วงนะดกเลย น่าสิคนอ่าตะกี้นะนะแบบเขาเอามากินหรือว่าเขาอาจสิป้าแกนมันไหวแล้วมัน เป็นต้นขึ้นมาเนี่ย ดกเลยนะม่วงนี่
ไม่ใช่มันมีแต่ดอก
เอา
จับลานหิน
แต่ปกติตามภูนี่มันบ่ค่อยมีนะแต่ว่าหาก็เห็นต้นนี่แหละ
แต่อันนี้ห้อยหางคือหาง คือห้อยเหี้ย
ขึ้นกกมากระบกตกกกมาว่า
ไว้
เอออยู่เลย นะ
แคบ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 
ไม่ได้มองยัง
แคบ มัน
มันจะมองยังเอา เบิ่งอีกพอกิน
บังหนามก่อน โอ้บ่
โว้ย
แค่ไหน เอาว่า
มันกินบ่ได้
บัดนี้ก็พักกินสมจักข้าวหนึ่งนะ ยังจะได้เดินทางต่อ
แซ่บอืม
บ่เห็นมันใหญ่กว่านี้เจ้า
คือคิวเนาะ
คือแบบคิวๆว่ากินแล้วมีคิวด้วยนะ
บ่
อืมมีคิว
นี่ครับ
ส้ม มันจะส้มๆเนี่ย
พอละบ่จะท้อง
คือเยอะคิวๆกินแล้วมันก็คิว
อย่างแนวเลอบ่ นี่ก็นั่งพักจะข้าวหนึ่งนะ พากันนั่งกินม่วงๆแล้วก็เดี๋ยวสิได้เดินทางไปหาน้องปลาแล้วก็เดี๋ยวสิได้สะสะปลานะ ถามีนะ ถามีก็สิได้ปะสะปลานั่นแหละเอาไป เอาไปกิน แต่ถ้าบ่มีก็
สิได้สระปลา
กินข้าวจี ถ้าบ่มีก็กินข้าวจีมื้อนี้ฮะ
คันบ่มีก็สิได้สระปลาคือเก่าหั่นล่ะ
เออ ได้บ่ได้ก็สิได้สะแล้วเนาะ
กะว่าจี้อยู่บนอันสูงๆมีเม็ดวะ
บาทมัน
ใบอันนี้งามเนาะเอาไปเฮ็ดพอไป อัน ตองอิหยังอะนะ จักก็ได้
ออมฟ้าเฮือนบ่
เออออมผ้าเฮือนนะโอ้คักเด้นี่
เขาเอาใบนี่บ่
ไม่ต้องใบใบตองกุ้งพุ้นเฮาเฮ็ดฟ้าเฮือนเนาะ
อ่ะบัดนี้ก็เดินทางต่อนะ
ห้า โมงหกโมงอยากอะ
มองหน้ามีน้องปลานะ
ไหม
นี่ถ้าเกิดว่าเอาไปปลูกแถวเฮือนแถวหยังนี่งามเลยนี่เอาไปประดับเฮือน ต้นก็งามนะดอกก็งาม จะคือต้นสมพอนี่ แต่ว่าบ่แม่น แถวนี้ก็สิเป็นหินอัน หินดานนะ เป็นพวกหินดานอย่างนี้ แฮมเบิ่งจะคือรังเต่านี่ นี่ก็จัก ดอกอิหยังนะ นี่สังเกตเบิ่งหินอันหินดานในนี่นี่จะคืออัน แนมเบิ่งจะคืออัน ผา เขาห้องอันหยัง เอ่อผาขี้ริ้วอันงัวน่ะนะ <laughs> ที่เขาซอยใส่ลาบใส่หยังกันเด้นี่ นี่ก็เป็นต้นกระบองเพชรนะ ถือว่าต้นท่านนะอยู่อันเทิงภูนี่บ่ตายเสย นี่ก็มา ก็ยังบ่ได้เห็นแบบว่า บ่อนที่ว่าป่าลายนะ
มันถือเพื่อแล้วอันนี้นะ
มันโคตรเนาะอยู่
ก็คือนั่งพักผ่อน
เป็นพีเลยเดี๋ยวมาเบิ่ง
นั่งพักผ่อนอีก
คือเป็นพีนี่
พอดีท่าลานสาวอันเพิ่นอาบน้ำ เพิ่นว่าเมื่อย
เป็นพี
เมื่อยแล้วเพิ่นอยากอาบน้ำก่อน เลยท่าก่อน
สามสี่สี่
ขึ้นมานี่แดดนะแดดแห้งเลย แล้วก็เมื่อย
อ่ะอ่ะเฮ็ดนี่เหรอ
เจ็บปาง น้อยๆก็มีปางบ่
แข่งเด็ก
หลานสาวก็เจ็บปางเลย
ที่แบบว่าจะคือนั้น หนังอยู่หั่นล่ะ
น้องทักหัน
อืมพัก
อ่ะบัดนี้ก็เดินทางต่อนะ
บึกสูงนึงอยู่บน ทำให้ดิ
อืมพากันปีนมองขึ้นจังพัก
เออครับปีนขึ้นน่ะ
ที่เห็นเป็นคลองนั่นนี่ฮะคือคลองน้ำนะ มันไหลลงมาแต่ถึงพุ พุ สองคนผู้ขึ้นไปพุ่นละ แนมเบิ่งจะคือทางสไลเดอร์ลงมานะ นี่ก็ มีลมอยู่ดีๆมีลมมาเลยนะ แต่ว่าสิได้กลับล่ะเพราะว่ามี
มาแบบ
มีเรื่องเร่งด่วนเพิ่นโทรมาได้
มาแห้งเลย
ว่าให้เมื่อ อยู่ดีก็เสียงดังปูป่าปูป่ามาเลย
ไปหาแหละ
นะ
รู้สึกว่าพวกใหม่ กงใหม่กงได้ก็จะคักเลยนะกงใหม่นะ โอ้มันปลิว
มาในแห้งนะลมนี่ อ่ะทุกคนแล้วเราก็จะได้เดินทางกลับนะเนื่องจากว่ามี อันน่ะเพิ่นโทรมาแล้วก็ มีธุระเดี๋ยวเราสิได้กลับกะทันหันมื้อนี้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แล้วทุกคนเด้อ นะ คือที่แรกเราว่าสิได้อยู่ต่อไปอีกมื้อหนึ่ง แต่ก็ได้กลับพอดีขึ้นมาในเทิงนี่มันมีสัญญาณพอดีนะ แล้วก็มี เรื่องเล่าวที่เรา เรื่องเร่งด่วนที่เราต้องกลับ เลยนะมื้อนี้ อ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคน